สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานผมถ่ายทำเรื่องการเผาไร่อ้อยนะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวในการตัดนะครับ วันนี้ก็แปลงเดิมนะครับผมตัดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่เป็น บรรยากาศหลังจากตัดเสร็จแล้วนะครับผม อ้อยก็จะเรียงเป็นกองๆนะครับผม กองหนึ่งเนี่ยประมาณ50ลำนะครับผมก็คงจะให้นับง่ายนะครับผมสำหรับการรับจ้างตัดแปลงนี้ตัดโดยใช้คนงานตัดนะครับผมคือใช้คนเนี่ยตัด นะครับจากที่คุยเมื่อวานเนี่ย คนงานตัดอ้อยนะครับผมก็เล่าให้ผมฟังว่า ค่าจ้างตัดเนี่ย50ลำ5บาท นะครับผมก็คือ10ลำ1บาทนะครับผมเฉลี่ยก็คือ ลำละ10สตางค์นะครับผมค่าจ้างกระถ้าคิดเป็นจำนวนต่อลำเขาก็จะวางกองเรียงรายไปหมดเลยนะครับผมเพื่อที่จะรอให้รถมาคีบ แล้วก็คีบขึ้นรถบรรทุกแล้วก็ขนเข้าสู่โรงงานน้ำตาลนะครับผม ก็ มีคอมเมนต์มากมายนะครับผมเกี่ยวกับว่าการเผาเนี่ยมันเป็นการสร้างมลพิษ สร้างอากาศที่ไม่ดีต่อชุมชนหรือต่ออากาศของประเทศนะครับผม ก็เป็นมุมมองหลายๆท่านนะครับผมแต่ก็อยากอธิบายให้เข้าใจนะครับผมว่า มันยังไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านี้นะครับผมเพราะว่า รถตัดอ้อยเนี่ยรถเกี่ยวอ้อยที่เราเห็นเหมือนรถเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวข้าวโพดเนี่ย ในเมืองไทยนะครับผมรถตัดอ้อยเนี่ย ยังมีไม่เยอะนะครับผมยังไม่เยอะแบบรถเกี่ยวข้าวหรือรถเกี่ยวข้าวโพดเพราะฉะนั้น เนื่องจากรถเกี่ยวเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดมันก็เลยทำให้ ไม่เพียงพอต่อการที่จะใช้รถในการตัด ในการเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับผมเพราะฉะนั้น ก็เลยต้องมีการแบ่งวิธีที่ใช้เผาแล้วก็ใช้คนตัด การตัดด้วยคนเนี่ยมันก็มี2วิธีนะครับผม1ตัดโดยไม่เผาเนี่ยก็มีนะครับผมค่าจ้างมันก็จะแพงขึ้นหน่อยแต่ถ้าเผาแล้วก็ตัดเนี่ยมันก็จะตัดง่ายค่าแรงในการตัดเนี่ยมันก็จะถูกลงนะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันก็มีคนตัดอ้อยเนี่ยเจ้าของไร่อ้อยก็เลือก วิธีการตัดเนี่ยหลายวิธีนะครับผม ทีนี้เราจะมาคุยเรื่อง ค่าใช้จ่ายสำหรับการเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับผมหนึ่งเริ่มต้นจากการตัด การคีบการบรรทุกเนี่ย เราจะแบ่งง่ายๆเป็น2ขั้นตอนนะครับผมก็คือใช้แรงคนในการตัดเนี่ยเฉลี่ยแล้วต่อตันเนี่ยค่าจะใช้จ่ายในการตัดเนี่ยก็ประมาณ100กว่าบาทประมาณ120 130 บาทนะครับผมนี่คือต่อตันนะครับผมค่าแรงในการตัดอ้อยนะครับผมโดยเฉลี่ยนะครับผมโดยเฉลี่ย ส่วนที่2นะครับผมจะเป็นการคีบแล้วก็การบรรทุกนะครับผมการบรรทุกก็คือบรรทุกไปส่งให้กับโรงงานน้ำตาลนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะครับผม ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยตันละ200 บาท นะครับ ดังนั้นเราจะพอจะเข้าใจเลยนะครับผมว่า ค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยเนี่ยราคาต่อตันเนี่ย เฉลี่ยแล้วตันละประมาณ320 บาทโดยประมาณนะครับผมโดยประมาณ นี่คือค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวอ้อยนะครับผม320 บาท ถ้าเราเปรียบเทียบกับการเกี่ยวข้าวโพด เกี่ยวข้าวเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่านี้นะครับผมค่าใช้จ่ายมันสูงกว่านี้ค่าเกี่ยวข้าวเนี่ยมันก็แล้วแต่พื้นที่เริ่มต้นตั้งแต่500 600จนถึงไร่ละ800ในการเกี่ยวข้าว แต่การเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยสีออกมาเป็นเม็ดเลยนะครับผมเป็นเม็ดข้าวเปลือกนะครับผมไม่ได้เป็นเม็ดข้าวสวย ส่วนการเก็บผลผลิตข้าวโพดก็เหมือนกันนะครับผมก็ราคา ค่าเกี่ยวต่อไร่เนี่ยก็ประมาณ600ถึง650 บาทนะครับผมก็ถ้าเปรียบเทียบกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยเนี่ย ค่าเก็บเกี่ยวเนี่ยอ้อยจะถูกกว่านะครับผมถูกกว่าประมาณ1เท่าตัวนะครับผมครับ คือค่าเก็บเกี่ยวอ้อยเนี่ยอยู่ประมาณ300กว่าบาทนะครับผม ทีนี้เรามาดูการทำงานของ รถคีบอ้อยนะครับผมที่จะคีบอ้อยแล้วก็บรรทุกขึ้นรถบรรทุกนะครับผม นี่ครับผมรูปร่างหน้าตารถคีบอ้อยเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเห็นการทำไร่อ้อยการเก็บผลผลิตของอ้อยเนี่ย ก็ได้ชมนะครับผมชมไปส่วนใครที่ เคยเห็นแล้วก็ ไม่เป็นไรครับผมดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นมือนะครับผมมือที่ใช้ในการคีบนะครับ ค่อยๆ กวาดมารวมกันนะครับผมจะเป็นกองอย่างนี้นะครับ นี่นะครับทำงานไวมากนะครับผมคีบเที่ยวหนึ่งเนี่ยก็ได้น่าจะเกิน100 กิโลนะครับผม คีบมือนึงเนี่ยครั้งหนึ่ง นี่ครับกองรวมแล้วก็คีบนะครับ ก็คนขับเนี่ยก็ต้องมีความชำนาญนะครับผมคนขับเนี่ยก็คือ มันก็ไม่ใช่ทักษะยากอะไรนะครับผมการบังคับ มือจับแล้วก็บังคับ ทิศทางของรถเนี่ยมันก็ต้องใช้ ฝีมือนิดนึงนะครับผมคนทำงานประจำอยู่เนี่ยดี ผมไม่ได้คุยนะครับผมว่าค่าแรงของคนขับเนี่ย มันประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กำลังรอให้รถถอยหลังมานะครับผมรถบรรทุกดูแล้วมันไกลไปเนี่ย รถบรรทุกก็ถอยหลังมาใกล้ๆหน่อย นะครับเป็น เพื่อที่จะได้รถคีบเนี่ยมันจะไม่ต้องเดินไกล ก็มาถ่ายทำบรรยากาศสดๆให้ดูนะครับผมพอดีเขากำลัง บรรทุก กำลัง เอาอ้อยขึ้นรถบรรทุกนะครับผมคีบแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกก็มาดูวิธีการทำงานของคนปลูกอ้อยนะครับผม ก็จะแบ่งหน้าที่นะครับผมคนตัดก็เป็นคนละชุดกับ รถคีบกับรถบรรทุกนะครับผมเป็นคนละส่วนกัน นะครับเอาละครับ ตอนนี้รถ คีบนะครับผมกำลังจะส่งขึ้นไปบนท้ายรถบรรทุกนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีคนจัดระเบียบอีกทีนะครับผมคนจัดระเบียบ อะไรที่มันดูแล้วยังไม่เป็นระเบียบเนี่ยมันเกะกะมันขวางยังไงเนี่ยก็จะมีข้างบนคนรถบรรทุกนะครับผมจัดระเบียบอีกทีนะครับรถคีบก็จะไปวางนะครับผมวางแน่นนะครับผมตามตำแหน่งมันก็เหมือนกับ เราเอาไม้ขึ้นไปเรียงนะครับผมเหมือนกันนะครับผมรถคีบ ก็จะมีความคนขับก็จะมีการบังคับที่ชำนาญนะครับผมเอารถไป คีบ แล้วก็วางบนรถบรรทุกนะครับผม คนที่อยู่บนรถบรรทุกก็คอยจัดระเบียบนิดหน่อยนะครับ ไอ้ส่วนที่มันแตกกระจายออกมาไม่เป็นระเบียบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูการคีบอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอาละครับผมตั้งตัวได้แล้วนะครับผมทิศทางที่ต้องการคีบ เดี๋ยวผมเดินหลบหน่อยนะครับผมเดี๋ยวรถมาชนนะครับ คีบนะครับแล้วก็วางรวมกัน นะครับผมแล้วก็กวาดนะครับผมแล้วก็คีบ นี่นะครับเป็นขั้นตอนนะครับผม ในการ คีบอ้อย ส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นอีกแปลงเดียวซึ่งเจ้าของเดียวกันนะครับผมก็ กำลังเผานะครับผมแล้วก็มีทีมงานคอยกันไฟไม่ให้ไหม้นะครับผมบรรยากาศก็แบบเดิมนะครับผม ก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมว่าเรื่องมลพิษนะครับ ซึ่ง ผมได้ถามว่า เราตัดสดไม่ได้เหรอหรือทำไมไม่ใช้รถเกี่ยวเราใช้รถเกี่ยวไม่ได้เหรอเจ้าของไร่ก็บอกว่าการใช้รถเกี่ยวเนี่ยโดยที่ไม่ต้องเผาเนี่ยมันต้องปลูกโดยใช้รถปลูกนะครับผมมันจะมีเครื่องมือที่เป็นรถปลูกนะครับผมปลูกโดยใช้รถ มันก็จะเหมาะกับการใช้รถเก็บเกี่ยวใช้รถตัดอ้อยนะครับผมแต่ถ้าเราปลูกด้วยคนเนี่ย มันจะใช้รถไม่ได้นะครับผมใช้รถเกี่ยวไม่ได้มันจะ แถวมันไม่ได้ระยะมันไม่ได้ทำนองนั้นนะครับผมจากที่เท่าที่ดูนะครับที่ถามมาเพราะฉะนั้น การที่เราจะให้คน ทำไร่อ้อยเลิกการเผาในการเก็บผลผลิตหรือคนทำนาข้าวมันก็เหมือนกับคนทำนาข้าวนะครับผมเวลาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็เผาต่อสั่งลักษณะคล้ายๆกันนะครับผมเรื่องแบบนี้เราก็ต้องให้ความรู้นะครับผมแล้วก็หาวิธีการไปให้เขาส่วนเราจะมาบอกว่า ทำอย่างนี้มันไม่ดีหรอกทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายใครทำแบบนี้ต้องถูกดำเนินคดีถูกจับเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนักนะครับผมเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราเขาจะให้เลิกทำเนี่ย เราก็ต้องบอกข้อดีข้อเสีย แก่ชาวบ้านที่ทำการเผานะครับผม มันมีผลดีผลเสียยังไงนะครับผม และหาวิธีอะไรที่จะต้องไม่ใช้อย่างนี้ต้องมีวิธีการให้เขาก่อนนะครับผมก่อนที่จะให้เขาเลิกทำแบบเดิมๆเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยๆกันนะครับผม การให้ความรู้แก่เกษตรกรเนี่ย มันก็ หลายส่วนต้องช่วยกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ด้วยกันเอง หน่วยงานในภาครัฐนะครับผม มาช่วยกันเพื่อที่จะสร้างมลพิษไม่ให้มันเป็น ร้ายแรงมากกว่านี้นะครับผมฝุ่น PM 2.5 นะครับผมถ้าเรามัวแต่โทษกัน ชาวคนในเมืองก็บอกว่าการเผาแบบนี้มันทำให้เป็นผลเสียทำให้มี ทำให้มีฝุ่น อากาศเสียเป็นมลพิษ ฝุ่น PM 2.5 มันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ชาวบ้านก็ต้องบอกว่า ไอ้โรงงานน่ะมันทำงานทั้งวันมันปล่อยควันพิษทั้งวันคนที่ขับรถเนี่ย ก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาทุกวัน ทำไมไม่ไปว่าเขาบ้างทำไมมาว่าเราเราก็ เผาอ้อยเนี่ยก็ปีละครั้ง ถ้าโทษกันไปโทษกันมาอย่างนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับผมต่างคนก็ต่างทุกคนก็มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับผม คนที่กินน้ำตาลก็มีส่วน ที่ทำให้ เขาต้องทำแบบนี้นะครับผมเขาผลิตน้ำตาลเอาไปให้พวกเราเราไปซื้อน้ำตาลเนี่ย เราก็เหมือนกับสนับสนุน คนปลูกอ้อยเหมือนกันนะครับสนับสนุนโรงงานน้ำตาลอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องแบบนี้ต้องให้ความรู้หาวิธีใหม่ๆมาบอก คนทำเกษตรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องช่วยเหลือกันมันต้องช่วยกันแก้ปัญหานะครับผมเราจะโทษคนใดคนหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมสำหรับการปลูกอ้อย